ไปกันต่อที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดกาฬสินธุ์จัดกิจกรรมขุดลอกบึงโดน ตำบลหลักเมือง อำเภอกำมะลาไสย พื้นที่ดำเนินการประมาณ 10 ไร่ ตามโครงการจิตอาสาต้านภัยแล้งประจำปี 2568 ค่ะ นายสนั่นพงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานเปิดกิจกรรมขุดลอกบึงโดน บ้านสว่างหมู่ที่ 9 ตำบลหลักเมือง อำเภอกำมะลาไสยพื้นที่ดำเนินการประมาณ 10 ไร่ ตามโครงการจิตอาสาต้านภัยแล้งประจำปี 2568 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนส่วนราชการ จิตอาสา 904 จิตอาสาพระราชทาน นักเรียนและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรม ขุดลอกหนองน้ำเดิมหรือว่าบึงโดน เพื่อแก้ปัญหาของแหล่งน้ำแห่งนี้ ซึ่งมีวัชพืชขึ้นเป็นจำนวนมาก และเป็นปัญหาอุปสรรคในการใช้น้ำอุปโภคบริโภคของราษฎรในพื้นที่ ด้วยการขุดลอกนำวัชพืชออกจากแหล่งน้ำค่ะ
โครงการจิตอาสาต้านภัยแล้งประจำปี 2568 เป็นโครงการที่ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานจัดทำขึ้น โดยมีกรอบแนวคิดคือ พัฒนาและฟื้นฟูแหล่งน้ำในพื้นที่แล้งซ้ำซาก หรือน้ำท่วมซ้ำซาก ซึ่งมีกิจกรรมที่ต้องดำเนินการคือ กิจกรรมขุดลอกหนองน้ำเดิม และกิจกรรมฝายชะลอน้ำ ซึ่งสามารถดำเนินการได้โดยไม่ต้องรอประกาศพื้นที่ประสบภัยแล้ง ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดร่วมกับจิตอาสา 904 ดำเนินการสำรวจพื้นที่และใช้ศักยภาพในการดำเนินการ ในลักษณะบูรณาการร่วมกัน ประสานหน่วยงานในพื้นที่ให้การสนับสนุนกำลังคนและเครื่องจักรร่วมกันระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน